อะไรอะร้องอีกที
อ่า นี่กำกำกำคนเมืองเหนือเนาะ
ฮะ
เลี้ยงซอเลี้ยงจ้อยเป็นของเมียงเหนือ กำข้าวคำเสีย เป็นของพื้นบ้าน ตลอดซอสิง คุยยาวคุยสั้นเป็นของโบราณแต่งไว้ขอเจ้าลูกหลานก็จำเอาไว้เป็นของเก่าเกียนมนาน หยิบปักทักห้อยลายไปลายสารเป็นของโบราณ ตายายสอนฮือ นะ
อ่า
ขอเจ้าลูกหลาน อย่าดักดันดื้อมันตีนมันมือไว้เตอะผู้ทั่วและหอมกระเทียมเยอะๆไปแถมวันยามอง นอนทำหนึ่งแล้ว
เสียงดีนะเนี่ย
มันน่าจึงได้สอง เป็นเงินเป็นทองสบายมีแก่เท่า
อืม
เอาละอ่ะ
อืม <laughs> อ่าพอเป็นสังเขปเนาะ
ลองไปถาม รถม้าร้อยกว่าคันอ่ะใครใครทำเป็นไหม
อ่า
อ่า ไม่มีใครเป็นสักคนอ่ะ
ต้องคันนี้นะ
อืม แล้วมีซอเชียงใหม่
อ่าฮะ
ซอเชียงใหม่นี่มันยาวหน่อยนะ
อ่า เขาเรียกอะไรนะกลอนเชียงใหม่
ซอซอแบบระบำเชียงใหม่
อ๋อระบำเชียงใหม่
นั่นเป็นซอ
ซอ
ลอน เป็นมีเออนะ เมืองไทยเฮาเป็นเมืองมีบุญบ้านนอกใน neekrung ก็เมียนกันทุกภาคก็ใจเมียนเมืองประเทศที่มหาอำนาจคนไทยทั้งชาติเป็นญาติเดียวกัน เนื้อเจ้า เมืองไทยเฮาเป็นเมืองมีบุญบ้านนอกใน neekrung ก็เมียนกันทุกภาคก็ใจเมียนเมืองประเทศที่มหาอำนาจเฮามีพระธาตุอยู่สามพระองค์ เฮามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีกินก็อันมีตานบ่ได้มีตาหยัดลอง แล้วนายไม่เป็น ใจ นี้
ไม่
เอียงมัน ยามมองถึงเวลา กะโลกปัจจุบันมันสับสนปนปียุคสมัยนี้กินง่ายใจเปียงเศรษฐกิจมันยังบ่พึ่งเพียงเจ้าบ้านเจ้าเมืองฟ้ากันบนกันโอ ต่างคนต่างมาละหน้าที่ของตัวเลยมานั่งเจ็บหัวก็เพราะความบ่ฮู้
อืม <laughs> ฮะโอ้
ก็ได้ดิ
นี่ร้องอันนี้เพลงเก่าแก่แล้วเปล่าลุง โบราณแล้วเนาะ
อืม
ร้องมานาน นะอันนี้สี่แยกต้องระวังหน่อยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไฟแดงไฟแดง อ่ะไอ้ไอ้
นี่สี่แยกไฟแดง
อยากจะไปได้ไปได้ก็ไป
อืม ต้อง
อืม
ตามกฎจราจรใช่ไหมเหมือนกัน
อืมครับตามกฎแต่เขาอนุโลมเขาอนุโลม
ใช่ไหมคุณลุง อ๋อ เขา อนุโลมให้อนุรักษ์ใช่ไหมเป็นเมืองท่องเที่ยว
อ่า ผู้กำกับมาอยู่ที่นี่เป็นหัวหน้าจราจรแกบอกว่าผมจะคุยลูกน้องให้
อืมอืม ฮะ
ถ้ารถมามาห้าหกคันขอให้ ให้บอกให้เขาไปเถอะ
อืม
บอกบอกรถหยุดหยุดก่อนเพราะว่า
ฮะ
คันหน้ามันหยุดคันหลังจะล้ม
ครับ
มันมันไม่มีเบรกอ่ะ
อืม นี่ใครมาลำปางไม่มาไม่ได้เลยใช่ไหมไม่นั่งไม่ได้เนาะ
อ่าไม่นั่งไม่ไม่ถึงอ่ะ
เหรอ
แล้วไม่ใช่ว่าคุยนะนั่งแล้วมันจะเห็นอะไรชัดเจนนี่
ใช่เออใช่มันสูงกว่ารถเนาะ
อ่าสูงกว่ารถ
อ่า
ยังนั่งรถเก๋งอับจอบอยู่
ใช่นั่งปิกอัพยังไม่สูงเท่านี้เลย
แล้วก็ไว ไวเชีย นั่งสองแถวก็หันหลังให้
ใช่ นี่เปิดโล่งนะสามร้อยหกสิบองศามองได้รอบเลย
อ่านี่ <laughs> หมดทั่วเลย
อ่า อ่า
เชียงใหม่ เขาชอเก่งเขายังมาขอคำห้ำของลุง
อืม
โอ้เขาผักของขวัญอะไรมาเยอะ เนี่ยกบนกกะลาเนี่ยเขาติดใจเขาว่าหนูหนูได้ตุ๊กตาทองคำ
อืม ง่า
ลุง ฝากเข้ากล่องมาให้
อ่า
แล้วก็เอาไปให้คนที่บ้านดูโอ้ยคนไหนก็พี่หน้า
ฮะ
นี่ตลาดโต้รุ่ง
อ๋อนี่นี่นะตลาดโต้รุ่งเปิดเย็นเปิดเช้าวันนี้โต้รุ่ง
มีมีสี่โมงสี่โมงเย็นถึงสว่าง
ถึงสว่างเลยเหรอ
กลางวันไม่มี
มี เหรอมีคนซื้อเหรอกลางคืน
นี่
เหรอ
กลางคืน
โอ้นี่เต็มเลยเนี่ยนะเนี่ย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 พวกเดียวกัน
อืมพวกเดียวกันนะ
รุ่นหลานลุงหมดแล้วมั้งอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
เนี่ย <laughs>
<laughs>
นะ โอ้เนี่ยรถม้าจอดเรียงกันเต็มไปหมด
นี่โรงแรมทิพย์ช้าง
นะครับ นะฮะ
สร้างหนังทิพย์ช้างเจ้าพ่อทิพย์ช้าง
อืม
สู้รบกับพม่า
อ๋อ
หนานทิพย์ช้าง สมบัติมาเป็นหนานทิพย์ช้าง
อ่าใช่
สอสอสะอาดเป็นคนสร้าง
ใช่สมบัติเมธานีเล่นใช่ไหม
เออ
ฮะทิพย์ช้างได้รางวัลด้วยเนี่ยเรื่องนี้
เออโอ้แกจ้างเป็นวันเลย
อืม
เอามาไปให้ห้าร้อย
ฮะ
คนร้อยหนึ่งกี่
อ๋อคุณลุงเข้าฉากด้วยเหรอ
โอ้เข้ากัน
ฮะ
เข้ากับมาเราเรากี่
โอ้โห หนังทิพย์ช้างเนี่ยนะโอ้โห
เออโอ้นานด้วยเป็นเดือนกว่า
โอ้ ถ่ายสิบเดือนกว่าเลยเหรอ
เดือนเดือนกว่า